ครับผมสวัสดีครับวันนี้พบกับผมลุงพลนะครับเออวันนี้ผมจะมาทำข้าวยำให้ดูนะครับผมพอดีข้าวยำก็มีเครื่องเคียงไรนะครับเนี่ยตอนเนี้ย คือนี่คือผักนะครับผักต่างๆในหลังบ้านเรานะครับมีอะไรมั่งมีกระถินนะครับมีใบจับพลูมีถั่วงอกครับผมแล้วก็ไคร้นะไคร้แล้วก็ดอกดารานะครับผมอันนี้มะม่วงนะครับแล้วก็มีนี่ถั่วฝักยาวด้วย มีข้าวเนาะแล้วก็มีอันนี้ปลาป่นนะครับผมปลาป่น สั่งได้นะครับนี่สั่งก็มีขายพริกป่นนี่สั่งทำแถวด่านข่าวแถวบ้านก็ได้ครับอันนี้ก็มะพร้าวคั่วนะครับผมมะพร้าวคั่วเนาะ ก็เป็นมะพร้าวคั่วที่คั่วมากเดี๋ยวผมจะลองทำให้พี่น้องดูนะครับผม ครับอันนี้ก็น้ำบูดูนะครับผมน้ำบูดูสำเร็จนะครับสามารถสั่งในลิงก์ได้เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้กันอ๋อผมก็ขายกันนะครับผมอ๋อตอนนี้ผมจะเริ่มวิธีทำไปเลยนะครับ ผมจะมาทำพิธีไม่ใช่วิธีทำนะครับผมอ๋อแล่นะครับ ขั้นแรกใช้ปลาป่นครับผมชอบกินปลาป่นมากก็ใช้สักช่องช้อนนะพี่น้องเนาะอ่าใช้ช่องช้อนต่อไปก็คือมะพร้าวคั่วครับพี่น้อง นี่ครับ มะพร้าวคั่วใส่ไปเลยครับช่องช้อนครับ ชงไรออกช่องช่องวันนี้ซะ นี่ครับมะพร้าวคั่วที่รสชาติหอมนะครับผมแล้วก็พริกป่นนะครับนี่ในทะเลลุงพลทำให้กินอร่อยรับรองร้อยขี้แตกเลย นี่นี่พริกป่นใครชอบเป็ดก็ใช้มากๆนะครับผมนี่แบบนี้รับรองว่าร้อยพี่น้องเลย เอาละครับแต่ต่อไปก็คือผักนะครับผมเราใส่ผักเข้าไปใส่ไคร้นะครับแกอืดทองนะครับผมนี่สมุนไพรตั้งยาใส่มากๆผมชอบมากๆนะครับผม นี่ใส่เข้าไปเลยครับ นี่ผัก ถั่วงอกนะครับผมได้เลยใครอยากกินอะไร ที่จริงตั้งบ้านผมนะครับเขาจะใช้มือย้ำเดี๋ยวนี้มันลงกลองเนาะผมก็เลยตัก เดี๋ยวเดี๋ยวผมหลักย้ำกินทีหลังเนาะ ใส่มะม่วงนะครับใส่หมดเลย เขาเรียกข้าวยำนะครับผมนี่ ดอกดาราครับพี่น้องนี่ ใส่เลยใส่เลย ถั่วฝักยาวด้วยเนาะถั่วฝักยาวที่จริงเขาต้องหั่นนะครับแต่ตอนนี้ขี้กลานหั่นใช้แบบนี้เลย แล้วก็ต่อไปนะครับผม ต่อไปที่คาดไม่ได้ก็นี่ครับน้ำบูดูนะครับน้ำบูดูตัวนี้ครับเขาเคี่ยวสำเร็จนะครับผมนี่น้ำบูดูข้าวยำนะครับผมจะมีรสชาติหวานหอมอร่อยนะครับผมอ๋อลองเลยลองเลยนี่ครับใช้ประมาณช้อนเนาะ ก็ใช้ประมาณช้อนครึ่งเนาะ นี่ข้าวประมาณนี้ใช้ประมาณช้อนครึ่งโอเคนะครับผมเลยน้ำยำดับพี่น้องเอ้ยเนาะ เอา ทีนี้ก็ขั้นตอนสุดท้ายนะครับคือคนนะครับนี่คนนีดนีดนีดมาเนี่ย นี่ถ้าว่าเป็นบ้านผมก็ใช้มือย้ำแล้วครับ อันนี้กลัวกลัวไม่ถูกบาปเนาะเออเรานีดนีดปนี้เลยพี่น้อง นีดนีดนีดให้มันเข้ากันให้ดีนะครับ น้ำลายแตกบุ้งบุ้งเลยนี่ นะครับ เออนี่ให้มันเข้ากันให้ดีนะครับผม นี่นี่ นี่ถ้าว่าไม่เข้มสามารถเติมน้ำบูดูได้นะครับ ใครที่ชอบผักเยอะๆก็ใช้ผักเติมลงไปได้เลยๆนะครับผม นี่เห็นไหมหน้าตาก็ได้ประมาณนี้นะครับผมโอ้แมงวันตอมห้าร้อยร้อย นะครับหน้าตาก็ได้ประมาณนี้ถ้าใครชอบผักก็เติมผักได้เลยๆนะครับผม กินแล้วดีครับตัวนี้มีทุกดีต่อสุขภาพนะครับผมขับถ่ายง่ายครับเพราะมันมีผักเนาะมันมีผักการระบบการขับถ่ายได้ง่ายมากโอเคครับนี่ครับร้อยใครสนใจก็สั่งซื้อในลิงก์ของผมเลยครับเดี๋ยวผมลองกินให้เลยนะว่าร้อยไม่ร้อย ทอดแว่นตาไหมพี่น้องอ๋อนี่ครับ อืมอืม เหมือนกันลงหนึ่งประโยชน์ในภาคใต้เลยครับ เนี่ยร้อย ครับโอเคครับบ๊ายบาย อืม เดี๋ยวลูก